สวัสดีพี่ๆนานาที่ไม่ใจรักในการตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องช่างไร Fishing Channel ครับผม วันนี้ก็เช่นเคยครับ ผมออกมา ล่ากระสูบที่หนองสระใหญ่บ้านหนองคำนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ลองมาซ้ำ ดูครับครั้งที่2ครับผม ไปดูว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับผม ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องช่างไหล Fishing Channel ด้วยนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม แล้วก็กราบขอบคุณ ผู้ติดตามด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ วันนี้ผมก็ได้ลองตีไปแล้ว2ทีนะครับผม โดนไป2ไม้แล้วครับผม แต้มแรกของผมก็ มาแล้วครับผม เป็นกระสูบเล็กนะครับผม แต้มแรกของผมครับ กระสูบครับผม สูบเล็กครับ โชปลานะครับ2แต้มครับนาการ มากับนาการกับนาโอ๊ตครับวันนี้ ไม้ก็ สวยนะครับ ลมพัด หนองสายใหญ่นะครับบ้านหนองคำผม ใครที่ชอบในการ ตกปลาก็มาลองได้นะครับผม ตีเหลื่อมครับผม อีกแล้วครับนาการครับ โดนอีกแล้วครับ1แต้มครับ โอ้โห ชบกระสูบครับ สำหรับ การล่ากระสูบผมในเวลา2ชั่วโมงครึ่ง ก็ได้มาหาแต้มครับผม มันนี้ก็ยังได้แต้มอยู่ครับ บ่เหี่ยวครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างร้อย Fishing Channel ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ